สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามปู่เสือพี่น้อง งวดที่แล้วปู่เสือเข้าศูนย์ห้าเพิ่นให้ศูนย์ห้าเลขออกห้าศูนย์พี่น้องงวดนี้ปล่อยต่องวดแล้วพี่น้อง มีทั้งเลขฝันและก็เลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าปู่เพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะป้าพี่น้องมักพริกพี่น้องเขียวๆหนูแม่นยังเด้อพี่น้องมักพริกพี่น้องมักพริก คนในหมู่บ้านของพอเวเพิ่นปลูกพี่น้องหลายคักเลยพี่น้องแม่น้องดามาก็สะออนพี่น้อง
ศูนย์ศูนย์เนี่ย
ประมาณไร่หนึ่งพี่น้องเพิ่นจะปลูกไว้นี่พี่น้องพริกกับพริกอะไรล้อพี่น้อง มันกำลังเกิดนะพี่น้องกำลัง
โทษถึงเมีย
กำลังเริ่มเริ่มดอกพี่น้อง ดอกหากระติดพี่น้อง
ทางมันบ่เข้าใจกัน เออ
เด้อพี่น้องบ่
เออ เอาอันว่าว่าก่อนเนาะว่าโตเนาะอันเฮ้เฮ้เอาที่โยที่สั้นพอนมอันแม่โตมีดอกสินมมันของร้านนี่
น้องบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนี่
ก็สุดๆบายสี
บรรยากาศอยู่หนองน้ำใหญ่มื้อนี้แม่น้องอดากับพ่อแม่นนทิยามาตามพ่อเวพี่น้องพี่
ซื้อสองโตแล้ว
บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง
สิบบาท
ช่วงนี้กำลังเที่ยงเที่ยงพี่น้องกำลังเที่ยงเที่ยงพี่น้องบรรยากาศมันอากาศมันกะ
ตอนอันว่าสิโทร
ถือว่าดีเติบพี่น้องเพอลมแห้งคักเลยพี่น้องพอเวกับแม่จิตเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดพี่น้องพุ่นน่ะ
แต่ว่าว่าคุณเมียกับบ่คุณเมียกับอัน
พุ่นน่ะ ข้าวโพดเต็มอยู่พี่น้อง
คนบ่เข้าใจกัน เราจะ
ค่ะ
โอ้ยโทษครับแล้วเฮ็ดแล้วว่างก็ต้องมิดมิด
ยาก ยากอยู่ค่ะปู่ ยากนำงานนี่ล่ะค่ะ ปู่ฝันดีแล้วบ่ค่ะ เลขปู่ใหญ่เข้าอยู่เด้อค่ะปู่
ฝัน ฝันว่าไปเอาเรื่องสิบอกให้ฟัง
ค่ะ
ฝันว่านายล่อสิบวับล่อเก้าไปลงจากศาลาไงมองได้ดอกยางก้นกันแต่ล่อสิบยางก่อนไหม
ค่ะ
ล่อเก้ายางที่หลังมันแปลจะไหน
โอ๊ย ตีง่ายแท้ค่ะปู่
เว้าให้โยมเพิ่นฟังเพิ่นว่าเพิ่นตีให้เพิ่นว่าหนึ่งศูนย์เก้าเพิ่นว่า
แม่นค่ะ นนทิยาก็ตีแบบเดียวกันเลย
แล้วก็เท่าหนึ่งเพิ่นว่าสองกับสองแล้วก็สองเก้าเก้าก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อื
อืมสององค์เนาะ
มสององค์
ในหลวงสององค์มันสิเก้าเก้าก็ได้เด้อเพิ่นว่า
อืม
แปลให้แต่มาบ่ฮู้แปลหรอกวะ
ตีได้ ได้เก้าเก้ากับสองเก้าแม่นบ่ค่ะปู่
เออเพิ่นว่าสองสองกับสองอยู่แล้วสององค์สององค์ว่าหมู่เฮาก็ว่าสององค์เนาะพ่อกับลูก
อืม สองเก้า เก้าเก้า มันก็มีศูนย์เก้า
สองเก้าเก้าเพิ่นว่าเท่าหนึ่ง
ศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์อีกโอ้
มากตีแต่ หนึ่งศูนย์เก้าแล้ว
โอ้ ตีได้สี่คู่
ตีเท่านั้นแล้ว
ตีเลขสามตัวเป็นหนึ่งศูนย์เก้า ถ้าตีประโยคนึงคือสองเก้ากับเก้าเก้ากับศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์แม่นบ่ค่ะปู่
อ๋อ อันละเลขสูตรธรรมะก็เฮ็ดไว้แล้วได้โยม
อันนี้เลขฝัน
เลขเลขสูตรเอาไปสักสองคู่ก็พอเนาะ
ค่ะ
เลขสามตัวให้แค่สองหางเท่านั้น
รอเก้า
สามตัวมันก็ถือ
รอสิบ
แปด แปดหนึ่งเก้ากับ แปดเจ็ดเก้า
แปดหนึ่งเก้า แปดเจ็ดเก้า
ที่จริงมันก็มีหกมันมีสี่คู่แหละมันมีเก้าหกศูนย์กับเก้าหกสามเท่านั้นแหละ สูตรมันสี่คู่
เก้า หกศูนย์ เก้าหกสามเน้นคู่ใดค่ะปู่
มักหกศูนย์กับหกสามว่ะ
อันนี้เลขสูตร
แต่มันมีหกคู่แล้วสามารถตัดออกสามารถให้แค่สี่คู่
นี่เลขฝัน ถ้าเลขสองโตวตัดได้นี่บ่ค่ะปู่
ตัดเอาเลยอยู่หันเลยหกศูนย์หกสามแล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเท่านั้นเอง
หกศูนย์ หกสาม หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า เลขสองโตวก็เน้นหกศูนย์หกสามมันบ่ค่ะปู่
เออสองหางแหละ เลขล่าง แล่นหนึ่งกับสองเด้อ
อ๋อมีรางอีก
ล่างหนึ่งกับสอง มันก็สองคู่
ล่าง มีหนึ่งกับสองเน้นคู่ใดค่ะปู่ให้
มันเอาตัวประกบมาประกบเจ็ดกับเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง
เจ็ดสองเก้าสองเท่านั้นแหละสี่คู่น่ะ
เจ็ดสอง เก้าสองเน้นคู่ใดค่ะปู่
จะมามาเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง แต่มันสิมาตัวหนึ่งแต่แต่ตัวมากมันอีหลีกับหนึ่งแหละบอกวิ่งตัวเดียวหนึ่งเลยนี่ ล่างนี่แล่นหลุดหนึ่งตัวเดียวเลยนี่ แต่มันหลุดหนึ่งตัวเดียวเนี่ยมากคือ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้นเอง
เลขฝัน เลขฝัน ปู่ฝันเห็นล้อเก้ากับล้อสิบล้อสิบกับล้อเก้าย่างนำหน้าล้อสิบนำหน้าล้อเก้าย่างตามหลัง ตีได้หนึ่งศูนย์เก้าเลขสองโตวตีประโยคนึงคือสองเก้ากับเก้าเก้ากับศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์ สำหรับเลขเลขสูตรปู่ให้มาสี่คู่เลขสามโตวแปดหนึ่งเก้า
นั่นแหละเลย
แปดเจ็ดเก้าเก้าหกศูนย์เก้าหกสามเน้นที่หกศูนย์กับหกสาม
สองหาง
เลข เลขสองตัวหกศูนย์หกสามหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าเลขข้างล่าง
หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าตัวกันมัน
ข้างล่างวิ่งหนึ่งกับสองให้จับคู่มีเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าสองเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองตรงกันบ่ค่ะปู่
อ่าตรงกันเลยนะ
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนางวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่
อ่าสาธุสาธุ
แนวทางของปู่ใหญ่นี่บ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะปู่ใหญ่ให้ถูกอยู่
บ่ท่านได้พบพ่อเราอยู่
ศูนย์ห้าสามศูนย์ห้า
มันอยู่คนละวัด
อ๋ออยู่คนละวัด
วันศีลยังสิไปหาเราวันที่ยี่สิบเนี่ย
ค่ะค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าว่าไปหาเราเดี๋ยวจะโทรไปบอกเรา
ค่ะกราบนมัสการค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะนะคะ เลขความฝันกับเลขสูตรนะคะนะคะ
แต่เลขวิ่งบ่ค่อยรู้จักเสือได้บอกเขาในเลขวิ่งเขาตลอด
เป็น ค่ะเลขวิ่งเข้าตลอดค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอาจะตอบไปแล้วเอาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขสูตรกับเลขฝัน แต่ว่าเลขปู่ใหญ่ยังบ่ทันมานะคะนะคะ มีแต่แนวทางของปู่เสือล้วนๆนะคะนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่เสือนะคะ ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรกับเลขฝันของปู่เสือนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ปู่เพิ่นให้เอ่อปู่เสือฝันฝันว่าผีผู้เฒ่ามาบอกเลขจะออกหนึ่งศูนย์หกเออเลขออกแล้วหนึ่งศูนย์หกกับสี่ศูนย์หกนะคะเลขออกห้าศูนย์
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศทางไปบ้านแม่นนทิยากับแม่น้องอดาพี่น้องเย็นๆพี่น้องว่าตอนเย็น อันช่วงนี้แม่น้องดาจะได้เดินทางไปหาแม่นนทิยาสุมือเด้อพี่น้อง ว่าแล้วแม่น้องดาต้องไปถ่ายคลิปกับแม่นนทิยาพี่น้อง แล้วก็ไปเฮ็ดบัญชีนำพี่น้องไปเฮ็ดเพราะว่าเลขพระอาจารย์ปริศนาเพิ่นเข้าพี่น้องมี เอฟ ซี เพิ่นโอนมาโอนเงินมาให้พระอาจารย์ปริศนาพี่น้องก็เลยไปเฮ็ดบัญชีซอยแม่นนทิยา ตอนนี้บรรยากาศก็หกโมงพี่น้องเกือบหกเกือบเกือบหกโมงแล้วตอนนี้พี่น้องบรรยากาศยามทงยามทาพี่น้องยามนี้ประมาณนี้พี่น้องช่วงนี้บ่มีบ่มีอันข้าวเขียวดอกพี่น้องช่วงนี้เพราะว่ามีแต่มีแต่อ้อยมีแต่มันพี่น้องช่วงนี้ว่าคนแล้วไหแล้วหน้าบ่เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่คนแล้วไหแล้วหน้าบ่แล้วแต่บรรยากาศเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ถ่ายคลิปตามทางไปให้เบิ่งก็เด้อพี่น้องเอาไปตัดกันไปปนๆกันพี่น้องเพราะส่วนมากก็จะได้โทรบ่บ่ได้มีเวลาไปหาคลิปทางใดพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดบัญชีกับแม่นนทิยาก็ได้โทรสัมภาษณ์เอาส่วนมากมากพี่น้องได้โทรสัมภาษณ์เอานำยังลูก <laughs> เออน้องเพิ่นอันนั้น